สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้วหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากบุกโจมตียูเครน ซึ่งนะฮะก็ เมื่อเวลาตีสี่ที่ผ่านมารายการโลกไอทีก็ได้พูดคุยไปในประเด็นเรื่องของวงการไอทีที่แบนรัสเซียนะฮะคุณผู้ชมสามารถไปฟังได้ มาในช่วงนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในประเด็นอื่นๆนะฮะซึ่งอย่างแรกเราไปดูกันที่ศาลโลกกันก่อนเลย ตุลาการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมีการอ่านคำตัดสินของศาลจากกรณีที่ยูเครนเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะยูเครนก็ยื่นฟ้องต่อศาลโลกนะฮะว่ารัสเซียเนี่ยกำลังปฏิบัติหรือมีพฤติกรรมเรื่องของอาชญากรรมสงคราม โดยนะฮะให้ คำร้องอันนี้เนี่ยนะครับเป็นคำฟ้องเรื่องข้อพิพาทในการตีความอนุสัญญาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะศาลมีการรับฟังในประเด็นดังกล่าวนะฮะและผู้แทนของยูเครนเนี่ยก็ขอให้ศาลเนี่ย มีคำตัดสิน สี่ ข้อ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือรัสเซียเนี่ยจะต้องหยุดปฏิบัติการทางการทหารที่อ้างว่าเพื่อเป็นการป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในแคว้นโดเนสและลูฮันส์ส่วนอีกข้อนึงเนี่ยคือรัสเซียจะต้องดำเนินการในทันทีและไม่ทำการใดๆที่เป็นการเพิ่มระดับความขัดแย้งนะฮะ โดยศาลเนี่ยก็มีมติเห็นชอบ สิบสาม ต่อ สอง เสียงนะฮะสั่งให้รัสเซียเนี่ยหยุดปฏิบัติการ ทางการทหารนะฮะในยูเครนทันที โดยที่สองเสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมาจากรัสเซียแล้วก็จีน ทางประธานของศาลยุติธรรมเนี่ยระหว่างประเทศก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผลที่ออกมาแบบนี้เนี่ยเพื่อเป็นการคุ้มครองแก่ชาวยูเครน ทางรัสเซียได้ออกมาระบุบอกว่าศาลเนี่ยไม่มีอำนาจในทางยุติธรรมและไม่สามารถกำหนดมาตรการลงโทษใดๆกับรัสเซียได้นะฮะ แล้วก็ทางรัสเซียเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการส่งคนไป ฟังคำพิพากษาในครั้งนี้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์เนี่ยนะฮะก็วิเคราะห์นะฮะว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยเป็นเรื่องในทางสัญลักษณ์มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามทางผู้นำยูเครนเนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้นะฮะออกมา ประกาศชัยชนะในทางการเมืองระดับประเทศนะฮะแล้วก็กล่าวว่าศาลโลกเนี่ยมีคำสั่งให้หยุดการรุกรานในทันทีซึ่งคำสั่งนี้นะฮะก็มีผลผูกพันต่อกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งก็ จะต้องให้รัสเซียเนี่ยนะฮะ หยุดโจมตีทันทีนะฮะต้องหยุด ต้องปฏิบัติตามคำสั่งทันทีนะฮะ มิเช่นนั้นเนี่ยก็จะโดนคว่ำบาตรจากนานาประเทศเพิ่มเติมนั่นเอง อ่ะ อันนี้นะฮะก็เป็นในประเด็นเรื่องของศาลโลกนะฮะที่สั่งให้รัสเซียเนี่ยนะฮะหยุดโจมตียูเครนนั่นเองนะฮะก็ เรียกได้ว่า อ่า อาจจะไม่ได้บังคับใช้ได้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เป็นเรื่องในทางสัญลักษณ์มากกว่านั่นเองนะฮะ ซึ่งนอกจากนี้นะฮะวิกฤตรัสเซียยูเครนเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อไทยและชีวิตประจำวันของเราด้วยในตอนนี้นะฮะ หลังจากที่ล่าสุดนะฮะเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา นายคมกฤษตันตระวานิชนะฮะเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ได้เปิดเผยว่าจากการประชุมกกพ.เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาได้มีมติให้ปรับ เพิ่มค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที สำหรับการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม โดยให้เรียกเก็บที่ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยเป็น สี่ บาทต่อหน่วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อค่า เอฟ ที เนี่ยก็เป็นผลมาจากสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนนั่นเอง ซึ่งก็ส่งผลต่อวิกฤตราคาพลังงานโลกที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ทำให้กกพเนี่ยจะต้องปรับสมมติฐานการประมาณการค่า เอฟ ที ใหม่ให้สะท้อนกับราคาเชื้อเพลิงใน สถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยลบเพิ่มเติมจากสถานการณ์ที่ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยลดลงในช่วงปลายสัมปทานด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตทั้งหมดในวันนี้นะฮะ ก็มาอัปเดตกันและจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็มีการที่สหรัฐเนี่ยนะฮะไปพูดคุยกับจีนนะฮะ ต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผลทางการของการประชุมเนี่ยยังไม่ออกมานะฮะ เดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนั่นเองนะฮะ แต่สำหรับวันนี้รายการข่าวด่วนเหตุการณ์ลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ